ตัวพระเอกของเราคือตัวนี้นะครับตัวน้ำมันรำข้าวจมูกข้าวใครเคยทานบ้างใครเคยเข้ามาในธุรกิจนี้ด้วยน้ำมันรำข้าวขอมือหน่อยครับ ว้าวเยอะอยู่เหมือนกันเนาะนะครับมาดูกันครับว่าวันนี้น้ำมันรำข้าวช่วยเรื่องอะไรยังไงบ้างนะครับตัวน้ำมันรำข้าวเองนะครับมีสารสำคัญเยอะแยะมากมายนี่คือส่วนผสมของด้านทางตัวน้ำมันรำข้าวจมูกข้าวนะครับน้ำมันรำข้าวจมูกข้าวส่วนหนึ่งที่คุณเคยได้ยินหรือเคยได้คุ้นเคยก็คือสารแกมมาออไรไซนอลนะครับแต่จริงๆแล้วเนี่ยน้ำมันรำข้าวมีเยอะมากมายเลยครับเป็นสารสำคัญนะครับดังนั้นเนี่ยนะครับหมอยาขออนุญาตสรุปหรือว่าสรุปให้ฟังง่ายๆว่าตัวน้ำมันรำข้าวจมูกข้าวเนี่ยครับให้คุณประโยชน์ในทิศทางในเชิงบวกในลักษณะเช่นนี้ครับใครก็ตามที่มีปัญหาเรื่องภาวะการไหลเวียนของโลหิตที่ผิดปกตินะครับอย่างสมมติเช่นภาวะไขมันในเส้นเลือดหรือภาวะเบาหวานความดันขึ้นสูงหรือภาวะสะเก็ดเงินหรือรวมถึงภาวะโรคโรคหัวใจด้วยนะครับหลักๆคือเรื่องนี้นะครับนี่คือสาเหตุที่คุณสามารถที่จะเข้ามาและที่สำคัญนะครับตรงนี้นะครับก็ ตอนนี้สินค้าของเรานะครับมีข้างหลังเรียบร้อยนะครับท่านสามารถซื้ออยู่ในหน้างานได้ด้วยเลยนะครับนี่คือตัวที่หนึ่งนะครับตัวที่สองของเรานะครับคือตัวกาแฟกาแฟตัวนี้เป็นกาแฟเคียโกครับผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะครับรสชาติหอมกลมกล่อมจริงๆรสชาติดีนะครับแล้วก็ที่สำคัญคือเรามีส่วนผสมของตัวสารสำคัญที่เรียกว่าตัวกาแฟอาราบิก้านำเข้าจากที่สเปนครับพี่น้องนะครับกลิ่นเขามีรสชาติเฉพาะวันนี้ใครเข้ามาในงานนะครับมีเบรกให้ท่านนะครับอยู่เช้าและบ่ายท่านถือคูปองไปแลกตัวนั้นได้ท่านจะได้รับกาแฟเคียโกสองซองดีไหมครับ โอเคนะใครยังไม่ได้รับสิทธิ์ไปรับได้เลยนะครับตรงนี้นะครับตรงนี้สรรพคุณของตัวเคียโกนะครับให้คุณประโยชน์ในเรื่องอะไรบ้างหลักๆเนี่ยครับเคียโกเนี่ยเขามีสารสำคัญในเรื่องด้านการตัวที่เรียกว่าเป็นตัวน้ำมันรำข้าวจมูกข้าวก็คือเทียมเทียมดังนั้นหมายความว่าถ้าตัวน้ำมันรำข้าวจมูกข้าวให้ช่วยเรื่องการระบบไหลเวียนของโลหิตที่ดีขึ้นนั่นหมายความว่าคือตัวเคียโกก็ช่วยได้ด้วยแต่หมอยาขอเจาะลงลึกให้แบบนี้ครับว่าตัวเคียโกสามารถที่จะช่วยเรื่องภาวะปวดข้อปวดเข่าได้ดีมากจริงๆนะครับจากการประสบการณ์จากการให้คนไข้กินเองแล้วก็ทางผู้ปกครองของผมเองนะครับวันนี้ท่านก็มาด้วยทั้งสองท่านนะครับนี้นะครับตัวนี้นะครับก็สามารถที่จะเอาไปช่วยคนไข้ได้เยอะมากกับกลุ่มคนไข้ที่มีอาการปวดบำรุงกระดูกแล้วก็การไขข้ออักเสบนะครับโอเคนะครับแต่ทีนี้ตัวที่สามนะครับอ๋อขออนุญาตแป๊บหนึ่งนะครับ สารสำคัญของเรานะครับที่อยู่ในตัวตัวกาแฟของเรา ถ่ายท่านปฏิเสธว่ากินกาแฟไม่ได้เนื่องจากว่าติดหวานหรือมีน้ำตาลที่สำคัญที่นี่นะครับเราไม่ได้ใช้น้ำตาลน้ำตาลที่ไม่ให้พลังงานนะครับที่นี่น้ำตาลที่ให้พลังงานจะเป็นกลุ่มที่คนไข้จะมีภาวะเกี่ยวกับภาวะความเสี่ยงเกี่ยวกับเรื่องภาวะเกี่ยวกับโรคกลุ่มภาวะโรคเรื้อรังอย่างสมมติเช่นกลุ่มภาวะเบาหวานความดันและหัวใจกลุ่มนี้เนี่ยครับจะเป็นภาวะที่ค่อนข้างจะต้องหลีกเลี่ยงน้ำตาลแต่น้ำตาลของทางกาแฟของเรานะครับใช้น้ำตาลครีมเทียมดังนี้เลยไม่ว่าจะเป็นหญ้าหวานไม่ว่า จะเป็นซูคราโรสหรือไม่ว่าจะเป็นอินูลินนะครับสารสำคัญทั้งสามสิ่งนี้รวมอยู่ในน้ำตาล รวมอยู่ในสัดส่วนส่วนประกอบของตัวส่วนผสมของเคียโกนะครับแล้วก็เคียคอฟฟี่รวมถึงเคียสายโกโก้แล้วก็มาน่าหนึ่งเก้าด้วยนะครับนี่คือส่วนผสมของตัวทดแทนความหวานนั่นเองนี่คือคุณประโยชน์ด้านหลังนี่เองนะครับนะแล้วตัวต่อไปครับเป็นตัวนี้ก็คือตัวเครื่องดื่มน้ำสมุนไพรตาสอทุ่งทองนะครับเครื่องดื่มตัวนี้นะครับเป็นเครื่องดื่มที่คุณภาพมากในเวลาตอนนี้และเป็นที่ติดตลาดจนกระทั่งตอนนี้ผลิตไม่ทันเลยจริงๆผลิตไม่ทันนะครับตอนนี้บริษัทของเรานะครับตอนนี้ผลิตไม่ทันจริงๆครับตอนนี้คงค้างไปหลายที่เหมือนกันแต่ไม่ต้องห่วงครับภายในเดือนนี้ท่านจะได้รับสินค้าให้เรียบร้อยให้แล้วเสร็จทุกสาขาทั่วทั้งประเทศไทย นะครับนี่คือตัวเครื่องดื่มน้ำสมุนไพรตาสอทุ่งทองให้คุณประโยชน์เรื่องอะไรบ้างหลักๆเลยครับหลักๆเลยก็คือเขามีส่วนผสมของตัวไม่ว่าจะเป็นตัวเรื่องของพลูคาวตัวพลูคาวเนี่ยครับเขาจะให้ พิษหรือให้เรื่องด้านการคุณประโยชน์ในลักษณะของการกำจัดเชื้อไวรัสดังนั้นในเวลาตอนนี้นะครับไวรัสหนึ่งเก้าหรือไวรัสโคโรนาโควิดของเรานี่เองนะครับสามารถที่จะเป็นการป้องกันได้สำคัญอย่างยิ่งคือสามตัวนี้ครับสามตัวนี้ให้คุณประโยชน์เรื่องอะไรยังไงบ้างตรีผลาตรีคือสามผลาคือผลไม้ผลไม้สามอย่างนี้ครับเป็นเรื่องด้านทางตัวที่เรียกว่าเป็นการรวบรวมสมุนไพรสามชนิดมารวมกันนะครับแล้วให้คุณประโยชน์ในการสร้างภูมิคุ้มกันในร่างกายให้กับเราใหม่แล้วก็ซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอในร่างกายของเรารวมถึงวิธีการในการป้องกันกำจัดเชื้อไวรัสได้ทุกชนิดเลยและที่สำคัญที่อื่นที่บริษัทอื่นมีแค่สามอย่างแต่ของทางบริษัทเคลียร์มีถึงมีถึงสิบเก้าชนิดนะครับเป็นเครื่องดื่มน้ำสมุนไพรดังนั้นเนี่ยตรงนี้นะครับสรรพคุณหลักๆก็คือทางเดินหายใจทั้งหมดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นอาการไข้หรืออาการภาวะที่เรียกว่า เป็นภาวะในเรื่องการการติดเชื้อนะครับแล้วก็อาการไอหรือภูมิแพ้แต่ที่สำคัญเขามีส่วนผสมของตัวเถาวัลย์เปรียงซึ่งตัวนี้นะครับเขาให้คุณประโยชน์ในลักษณะของการการปวดข้อและปวดเข่าดังนั้นคนเฒ่าคนแก่หรือคนที่อยากต้องการบำรุงสุขภาพแนะนำเลยครับว่าสอทุ่งทองตอบโจทย์ท่านได้แน่นอนนะครับตรงนี้นะครับแน่นอนจริงๆนะครับตัวนี้นะครับนะตัวนี้ก็คือก็คือตัวสอทุ่งทองแล้วตัวต่อไปคือตัวนี้ครับเป็นกาแฟฮอตฮิตเป็นกาแฟที่ติดตลาดเป็นกาแฟที่ค่อนข้างรสชาติดีมากนะครับแล้วก็ให้คุณประโยชน์ไปในทิศทางเรื่องทางสายตานะครับกาแฟสายตาของเรานะครับกินแล้วรู้สึกดีมากนะครับเพราะว่าตัวนี้นะครับกินแล้วหลายท่านนะครับตาสว่างขึ้นนะครับตาที่มีลักษณะเหมือนภาวะการต้อหรือลักษณะของต้อเนื้อต้อลมต้อกระจกนะครับกลุ่มนี้นะครับสามารถยับยั้งในการป้องกันรวมถึงวิธีการในการรักษาได้ด้วยนะครับแต่ต้องใช้เวลาในการรักษาค่อนข้างนานหรือกินสะสมไปในเวลาหลายกล่องมันพอสมควรนะครับนี่คือลักษณะวิธีการในการกินตัวนี้ให้คุณประโยชน์ไปในทิศทางในลักษณะของการดูแลเรื่องทางด้านทางกล้ามเนื้อดันของดวงตาแล้วก็การทำให้ตาสว่างเพิ่มขึ้นนะครับรวมถึงท่านอย่างยิ่งนะครับคนไข้ที่เป็นเบาหวานเบาหวานขึ้นตาอย่างนี้นะครับสาเหตุสำคัญอย่างยิ่งเลยดังนั้นคุณควรต้องใช้ตัวกาแฟเคียร์คอฟฟี่ตัวนี้นะครับในการดูแลของทางร่างกายแล้วก็ดูแลเรื่องดวงตาของท่าน ตื่นขึ้นมามองเห็นถือว่าเป็นเรื่องปกติแต่พอตื่นขึ้นมาแล้วมองไม่เห็นถือว่าเป็นเรื่องที่ผิดปกติและเป็นเรื่องที่โชคร้ายมากท่านลองนึกดูนะครับว่าถ้าเราลืมลืมลืมตาหรือตื่นนอนขึ้นมาแล้วท่านไม่สามารถมองเห็นได้เลยลองแบบนี้ก็ได้ครับผมเคยลองแล้วแต่ผมใช้ชีวิตได้ได้เพียงแค่ไม่ถึงสิบนาทีนะครับเพราะการทดลองแบบนี้ครับคือทดลองทางการแพทย์คือลองผูกตาแล้วเดินอ้อมบ้านดูครับ นั่นคือลักษณะของคนตาบอดอย่าให้เป็นแบบนั้นกับท่านเลยใช้กาแฟ Clear Coffee ของเราเป็นการป้องกันและเป็นการดูแลดวงตาของคุณดีกว่าไหมครับ นะนะครับนี่คือตัวผลิตภัณฑ์ของทางตัว Clear Coffee นี่คือเรื่องของดวงตาจริงๆนะครับมันสามารถช่วยได้เยอะมากเลยนะครับอ่ะตัวนี้นะครับตัวต่อไปเป็นตัวนี้ฮะตัวนี้ขอนำเสนอผลิตภัณฑ์กับผู้หญิงสุภาพสตรีทั้งหลายยกมือหน่อย สุภาพสตรีครับสุภาพสตรี สุภาพสตรีที่ข้ามเพศมาแล้วก็ยกมือได้อ่า <laughs> นะครับตัวนี้นะครับคือเหมาะสมเป็นอย่างยิ่งกับทางด้านทางสุภาพสตรีครับเพราะว่าลาลีน่าของเรานะครับมีส่วนผสมในส่วนด้านทางผลิตมาจากตัวที่เป็นตัวครีมเทียมถั่วเหลืองนะครับสิ่งมหัศจรรย์จากถั่วเหลืองนี่ครับมหัศจรรย์จริงๆมากจริงๆครับถั่วเหลืองสามารถมีการผลิตฮอร์โมนให้แล้วมีการปรับฮอร์โมนเพศให้ได้ด้วยดังนั้นเนี่ยนะครับ ภาภารกิจหรืออาการหงุดหงิดขี้หงุดหงิดง่ายหรือคนไข้ที่มีปัญหาเกี่ยวกับภาวะประจำเดือนผิดปกติหรือหมดประจำเดือนคนไข้จะขี้หงุดหงิดแล้วฝ้าขึ้นลักษณะแบบนี้เนี่ยครับใช้ลาลีน่าของเราหรือมีปัญหาเรื่องมดลูกโดยเฉพาะอย่างยิ่งคนไข้กลุ่มนี้ครับคนไข้กลุ่มคนไข้ที่มีปัญหาเรื่องภาวะปวดท้องประจำเดือนคนไข้ปวดท้องประจำเดือนเนี่ยครับเป็นสาเหตุหลักๆของการเกิดเป็นมะเร็งปากมดลูกครับ คนไข้กลุ่มนี้เคยกินยาพาราเซตามอลพาราแอสไพรินพอนสแตนหรือไอบูโปรเฟนกลุ่มหลักๆสี่ตัวที่ผมเอ่ยมานี้ล้วนแล้วแต่เคยกินตั้งแต่อายุสิบเอ็ดปีที่มีประจำเดือนคนไข้ผู้หญิงโดยส่วนมากหมดประจำเดือนอายุสี่สิบห้าปีกินสะสมกินสะสมกินสะสมแต่ไม่มีการขับออกมาลักษณะนี้มันก็เลยมีการตกค้างเกิดขึ้นมันก็เลยเกิดการเป็นพิษครับดังนั้นเนี่ยใครก็ตามแต่ที่มีปัญหาเรื่องเหล่านี้จบที่นี่กับลาลีน่า กับลาลีน่าเลยนะครับปัญหาเรื่องน้องสามีกินปัญหาเรื่องการคันในช่องคลอดปัญหาในเรื่องด้านทางภาวะผิดปกติลักษณะของของกลุ่มสตรีเพศนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งกลุ่มที่มีปัญหาเรื่องภาวะไขข้ออักเสบสำหรับภาวะผู้หญิงที่หมดประจำเดือนควรต้องใช้ลาลีน่าเลยนะครับตัวนี้นะครับและอีกตัวต่อไปนะครับก็คือตัวนี้นะครับเป็นกาแฟผู้ชายกาแฟผู้ชายตัวนี้ต้องบอกอย่างนี้เลยว่าตุนมาน่าหนึ่งเก้ามาน่าหนึ่งเก้าเหมาะสมกับชื่อเคลียร์หนึ่งเก้าเป็นอย่างยิ่งเพราะว่าเป็นหนึ่งใน สี่ถึงหก ผลิตภัณฑ์ที่ออกตัวตอนเริ่มต้นจนปัจจุบันนี้บริษัทเคลียร์มีสินค้ารวมร่วมเกือบ สี่สิบ รายการแล้วนะครับที่เติบโตมาเกือบ ห้า ปีนี้นะครับดังนั้นเนี่ยตัวนี้นะครับเริ่มเริ่มผลิตภัณฑ์ตัวนี้เอามาให้นะครับสำหรับสุภาพบุรุษทุกท่านใครที่มีปัญหาเรื่องน้องน้องชายไม่แข็งแรงหรือน้องชายรู้สึกอ่อนปวกเปียกนะครับ